เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของแม่แก้วนะครับอยู่บ้านปออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี มื้อนี้แม่มีควายงามมาฝากอีกแล้วนะครับผมอยู่ สามสี่รายการนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามนะครับว่าจะมีราคาอย่างแน่ สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีควายงามมาฝากแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาเอาโคมแรกก่อนนะเป็นโคมแม่ลูก
พ่อแม่ลูกค่ะ
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ลูกแรกค่ะ
เป็นควายลูกแรกนะครับ
ค่ะ
แม่พันธุ์นี่สูงเท่าไหร่แม่
สูงร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบ
ค่ะ
นี่คือบุรุษร้อยสี่สิบเลยเนาะ
ค่ะ ประกันไว้ร้อยสี่สิบแล้ว
แล้วก็ลูกแรกของเพื่อนเนี่ยเป็นลูกสาวของพ่อเลยครับ
ลูกสาวของทองสุขค่ะ
เจ้าทองสุข
ค่ะ
จากวิไลฟาร์ม ได้สักเดือนแล้วแม่
หนึ่งเดือน
ได้เดือนหนึง
ค่ะ ได้เดือนหนึ่ง
เพิ่งคลอดได้เดือนหนึงนะครับสำหรับลูกสาวทองสุข
ค่ะ
มีใบมีหลอดครบ
ค่ะครบค่ะ
นะครับมีกำหนดคลอดชัดเจน โคมแรกนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบควายลูกแรกนะครับกับลูกสาวเจ้าทองสุข
ค่ะ
เปิดไว้ไรเนี่ยแม่
เปิดไว้สี่สิบเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ
ต่อรองราคาได้เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
ควายมือตำหนิยัง
บ่ค่ะ บ่มีตำหนิ
ถึงแม่ทั้งลูก
ค่ะหูนำ
อ่ะฝากเบอร์ไว้ก่อนแม่
ศูนย์เก้าสอง สี่แปดสาม หกหนึ่งห้าเก้า
โทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับแม่แก้วเปิดโคมแรกไว้สวยๆนะครับแม่พันธุ์สูงร้อยสี่สิบกับลูกสาวเจ้าทองสุขไว้หนึ่งเดือนนะครับเป็นควายลูกแรกนะครับลูกสาวทองสุขกะอ่าตัวใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเขาใช้เบิ่งลูกกันสี่หมื่นเก้านะครับสำหรับโคมแรกมีโลส่งให้นะครับโทรมาต่อกันมาเบิ่งแม่พันธุ์กันนะครับผมแม่เพิ่นเป็นสายใดแม่
ค่ะ ค่ะ สายพัฒนาเฮานี่ล่ะค่ะ
ควายงามด่วนห้อยเนาะ
ค่ะ
นะเขาดีนะครับสามอ่องนะครับอกเผาใหญ่ เล็บดีนะครับเบิ่งเล็บเพิ่นเล็บสวยเลยนะครับผม เล็บดีตีนใหญ่ท้ายยกสูงนะครับ เพิ่งได้ลูกแรกนะครับแต่ว่าความสูงก็ร้อยสี่สิบแล้ว
ค่ะ ฟันนกกระโลน
เป็นสีเล่าสวยได้ไหมเนาะ
ค่ะลูก
สีดอกเล่างามนะครับ โอ้โครงสร้างดีพี่น้องครับเนี่ยอ่าง
หูพร้อมค่ะ หูพร้อม
กระดูกใหญ่นะครับกระดูกใหญ่เลย หางเป็นพั่วนะครับ นมสีเต่าไหมเนาะ
ค่ะ
นมสวยๆนะครับเบิ้งเอานมไข่ดีขนาด นะเดี๋ยวเขาจะให้เบิ้งการใจลูกกันให้เบิ้งแม่นก่อนนี่ครับเล็บบ่มีนี่ครับเล็บสวยนะครับเล็บ
เล็บงามค่ะเล็บงาม
มนงามสวยเลยเล็บเพิ่น
ค่ะ
อ่ะนะครับผมมาเบิ้งการใจลูกกันนี่ฮะลูกสาวท้องสุกนะครับไว้ หนึ่งเดือนขวัญตกสวงเลยพี่น้องครับ ขวัญดีโอ้
<chuckles> ฮ้อนแดดไปเซาห่มอยู่
สวยครับลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำสามอ่องได้แม่นะครับผมสามอ่องผูกโบพร้อมครับสำหรับ
เหลืองอุยหุยอยู่ <chuckles>
ลูกสาวของท้องสุก นะครับหางสวยแข้งขาดีอ่ะนะครับสำหรับโคมนี่นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบลูกสาวท้องสุก
ค่ะ
นะครับลูกแรกแม่แก้วเปิดไว้สี่หมื่นเก้าได้ไหมเนาะ
ค่ะ
ต่อรองราคากันได้ มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับอันนี้เป็นควายแม่พันธุ์ประกันทองนะแม่เนาะ
ค่ะ ประกันท้องน่ะ
แม่พันธุ์สูงเท่าไหร่แม่
สูงร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ทองที่ว่าประกันไว้ของพ่อได้ครับผม
ของแก้วพญาค่ะ
แก้วพระยาควายเผือก
ควายเผือกค่ะ ทับควายเผือกค่ะ
ผสมจริงไหมแม่
ผสมจริงค่ะ
เป็นทองที่ใดแม่
ท้องที่สองนี่แหละค่ะ
ทองที่สองที่ว่าประกันไว้จักเดือนแล้วครับ
ค่ะเจ็ดเดือนนี่แหละค่ะ
ประมาณเจ็ดเดือนเนาะที่ว่าประกันไว้นะครับซื้อหนึ่งได้สอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเจ้าแก้วพญาผสมจริงมีใบนะครับผม
ค่ะ
ราคาในทองก็คือทองที่สองประกันไว้เจ็ดเดือน
ค่ะ
เปิดรายได้แม่
สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ
ต่อรองราคาได้ที่เก้า
ได้อยู่ค่ะ
อ่ะนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ควายไปพัฒนานะครับแม่สูงร้อยสี่สิบทองที่สองเจ้าแก้วพญาควายเผือก
ค่ะ ควายเผือกค่ะ
นะครับประกันทองเรียบร้อยทองแก่แล้วนะครับเจ็ดเดือนละ มาเบิ่งความงามของควายแม่พันธุ์ตัวนี้กันนะครับหน้าเขาเปิดกระดานเขาใหญ่นะครับ อกบักพร้าวใหญ่ดีพี่น้องครับผมอกพร้าวเพิ่นตีนใหญ่เล็บสวย บ่มีตำหนินะแม่เนาะ
ค่ะ บ่มีตำหนิค่ะ
ลำตัวยาวนะครับตัวนี้ได้ความยาวพร้อมนะครับลำตัวยาวเลย แล้วก็กระดูกใหญ่พี่น้องเบิ่งโครงสร้างของเพิ่นนะครับกระดูกใหญ่ดีแล้วแก้วพญาก็เป็นควายเผือกที่จ่ายลูกอีกตัวนึงนะครับที่ว่าผมเคยเห็นผลงานมาแล้วนะครับสำหรับแก้วพญาควายเผือกจากอ่าอูรุ่งเรืองฟาร์มเนาะหนองบัวลำพู
ค่ะ ค่ะ
นะครับนมซีเต้านะแม่เนาะ
ค่ะ ครบค่ะ บ่มีตำหนิค่ะ
นะครับเบิ้งกกหางพุ่มหางเพิ่นนะครับอ่ะผู้ใดที่ว่าอยากได้ควายแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับในทองแก้วพญาควายเผือกไป
ค่ะ แยกลูกไปสิจ่อยๆอยู่
พัฒนากัน นะครับ
ลูกมัน
สามหมื่นเก้าติแม่
ค่ะ สามหมื่นเก้าค่ะ
ต่อรองราคาในที่เก่านะครับผมเบิ้งเล็บเบิ้งอย่างเพิ่นนะครับเล็บดีเล็บสวย
ค่ะได้เก้าค่ะ ย่ออะไรย่ออะไรย่อ
ตีนใหญ่นะครับเล็บน้อยกอดเขาในดี อัตลักษณ์มีนะครับตาแต้มแก้มจำอ่องคอมีครบ อ่ะสวยๆเลยนะครับสามหมื่นเก้านะครับประกันทองของแก้วพญามาต่อเราพี่น้องครับมาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับอันนี้เป็นควายสาวน้อยไหม
ค่ะ สาวน้อยค่ะ
เป็นลูกสาวไปครับนี่
ลูกสาวของก้องฟ้าค่ะ
เจ้ากล้องฟ้าจากบิ๊กไอฟาร์มเนาะ
ค่ะ
มีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบค่ะ
อายุอะไรได้แม่
สามสิบสี่เดือนค่ะ
อายุสิบสามสิบสี่เดือนกับประมาณปีหนึ่งเดือนปีสองเดือนประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แม่เพิ่นสูงไหมแม่
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
แม่สูงร้อยสี่หาเลย
ค่ะ
นะครับสำหรับลูกสาวกล้องฟ้าตัวนี้ไว้สิบสี่เดือนสูงหลายไหมครับนี่
ค่ะ สูงร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
เปิดรายได้แม่
เปิดยี่สิบเก้าค่ะ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ
ต่อรองราคาได้เนาะ
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
ควายมีตรงนี้ยัง
บ่ค่ะ บ่มีตำหนิ
อ่ะมาเบิ่ง
<laughs> หูโพด
ความงามของควายสาวตัวนี้กันเป็นลูกสาวกล้องฟ้านะครับ
ค่ะ
มีใบมีหลอดครบ หน้าหน้าเขาดีนะครับหน้าเขาเปิดนะครับผม หน้าเขาขั้นซ้อนเลยนะครับเปิดกว้างนะครับแข้งขาดี แข้งขาใหญ่นะครับผมเพียงแค่อ่า เหนื่อยมานะแม่เนาะ
ค่ะ จ่อยอยู่ค่ะอึดหญ้ามากค่ะ
ยังจอยอยู่แต่ว่ากับโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ นะครับแม่เพิ่นก็สูง
ค่ะ สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
นะครับเพราะว่าเบื้องกระดูกเบื้องโครงสร้างแล้วนะครับตัวนี้ได้ความสูงความยาวพร้อม ดอกเขาดีนะครับท้ายยกสูง
หูพร้อม
นะครับหางเป็นพั่วเลยขานะครับโคนหางใหญ่ นมซีเต้าสวยๆเลยนะครับผมยังเป็นควายสาวหน่อยอยู่
ค่ะ สาวน้อยอยู่ค่ะ
เบิ้งขาหลังท่อนขาหลังนะครับพี่น้องครับขานี่ยาวเลยนะครับผม
ยาวขายาวขาใหญ่
โครงสร้างดีนะครับไปเติมน้ำเลี้ยงพัฒนากันได้นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นก็สูงแล้วก็เป็นลูกสาวของกองฟ้า
ค่ะ
สองหมื่นเก้าไหมเนาะ
ค่ะ
ต่อรองราคากันได้อะมาตอนเอาพี่น้องครับ มาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับเป็นควายแม่พันธุ์เผือก แม่พันธุ์สูงเท่าไหร่แม่
สูงร้อยสามสิบเก้าค่ะเก็บสี่สิบพุ่นละ
ร้อยสามสิบเก้าบวกเนาะ
ค่ะ บวกเอา
นะครับเพิ่นได้ลูกมาตัวแล้วแม่
ได้ตัวหนึ่งละตัวสองเขาก็ทับเขามันเป็นสัตว์เพิ่นแยกลูกไปมาละ
เพิ่งท้องที่สองเพิ่งผสม
เออเพิ่งผสมอยู่คอกแม่แล้วมันเป็นสัตว์แม่เลยผสมเลย
ผสมยี่ข้อหรือเปล่าแม่ ของพ่อได้ครับ
ของสร้างอุดรค่ะ
เจ้าช้างอุดรมีใบมีหลอดครบผสมอยู่นี่
ครบค่ะ ผสมอยู่นี่เลยค่ะ
เพิ่งผสมวันที่ยี่สิบสามเดือนห้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อกี้นี่นะครับมันขึ้นก็เลยผสมให้เลย
ค่ะ
เจ้าช้างอุดรนะครับที่ว่าใจดูกันดี
ค่ะ
เนี่ยแม่สูงร้อยสามสิบเก้าบวก
สามสิบเก้าบวก
ผสมสร้างอุดรเป็นท้องที่สองไปแล้ว
ค่ะ
ให้พี่น้องไปรุ่นเอาเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เปิดไลน์ได้แม่
เปิดไว้สามสิบเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ
ต่อรองราคาได้
ได้อยู่ค่ะ
เอาฝากเบอร์รอบนึงแม่
ศูนย์เก้าสอง สี่แปดสาม หกหนึ่งห้าเก้า
ควายมีตัวนี้เนาะ
ค่ะ
มาเบิ่งความงามของแม่พันธุ์กันนะครับผมเป็นควายเผือกนะครับที่ว่าโครงสร้างดี
ดีค่ะ
โครงสร้างใหญ่นะครับสูงร้อยสามสิบเก้าบวกเกือบร้อยสี่สิบเลยนะครับผม
ค่ะ หูพร้อม
โอกบักพร้าวใหญ่กระดูกใหญ่ดีพี่น้องครับกระดูกใหญ่
พิษจอยค่ะ มันบ่ได้กินหญ้า
แต่ว่าหญ้าเขียวแล้วก็เอาไปรุ่นไปกินหญ้าไปขุนนะครับตัวใหญ่เลยตัวนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยลำตัวดีโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่หูเนาะแม่เนาะ
หูค่ะ
หางเป็นพั่วนะครับผมเพิ่งแยกลูกไปลูกแรกของเพิ่น
ลูกแรก
ใจลูกงามนะแม่เนาะ
งามค่ะ งามเพิ่นเอาลูกไปล่ะซะพ่อเอามา
อ่ะนะครับผม
เออตูนมัน
เบิ้งเอานะครับเชื่องหู้นะครับเดี๋ยวควายเผือกขวนคูซองทางมีนะครับเขาเปิด นะครับกระดูกไงโครงสร้างไงเล็บดี ด้วยที่ว่าอยากได้เป็นรุ่นลูกของช้างอุดรนะครับผสมไว้ให้แล้วผสมยุคอกเลยนะครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ผสมแม่นี่ล่ะ
ขันติดนี่คุ้มค่าเลยนะครับสามหมื่นเก้าเต็มแม่
ค่ะ สามหมื่นเก้าค่ะ
อ่ะต่อรองราคาได้นะครับผู้ใดมักตัวใดก็โทรหาแม่แก้วได้ตรงเลยนะครับมื้อนี้ก็มีกันอยู่สี่รายการนะครับว่าจะเป็นควายแม่ลูกควายท้องแล้วก็ควายสาวน้อยแล้วก็ปิดท้ายด้วยควายเผือกนะครับ
ค่ะ ค่ะ เผือกค่ะ
ส่วนอยู่ในคอกก็ยังมีคือเก่านะครับพี่น้องมาเบิ้งนะครับมีตัวใหญ่นะครับผมมาเบิ้งเอาในคอก
เผือกค่ะ ม่านหมดอยู่ในท้อง
ท้องหมดแล้วติแม่
ค่ะหมดแล้วค่ะ
นี่ครับแม่นแท้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องครับมึงโอ้โหว่ามันยักษ์ปุ่นนะอันนี้นี่ติดแล้วบ่เนี่ยแม่
ติดแล้วค่ะ
โอ้ยพี่น้องเบิ้งเอาว่ามันควายพอพันธุ์นะครับผม <laughs> ช่องนะ
เจ็ดแปด เจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะ ห้ามทับ
ว่ามัน
ทับตัวใดก็เสียทองคำว่าซั่น
ว่ามันโอ่งแดงนะแม่เนาะ
ทับเสียทองคำว่าซั่น
<laughs> อ่ะนะครับมักตัวใดก็มาหาแม่แก้วเลยนะครับผมอยู่บ้านปอกลุ่มว่าปีกดอนธานีเฮานะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันในเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนัชชาพอเดียวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ